ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตาม ช่อง YouTube ของเราครับช่อง Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งครับสำหรับเช้านี้คลิปนี้กาสิมาเปิดแบง งัวลูกคอกครับพี่น้องครับแต่ว่ากสิขายตัวลูกมันนะครับพี่น้องครับเสียวแมนไว้ขุนครับพี่น้อง ก่อนอื่นเดี๋ยวขอนำเรียนกฎกติกาก่อนครับพี่น้องครับงัวที่เห็นยืนอยู่นี่มองใดจุดใดมีตำหนิผมสิบอกสิกล่าวแจ้งไปในคลิปเลยนะครับพี่น้องครับเพื่อสิบ่มีปัญหากันเวลาซื้อขาย และไก่อีกอย่างผมบริการส่งฟรีให้ ร้อยกิโลแล้วก็สิเว้าราคามองขายเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวฝากเบอร์ไปก่อนนะครับพี่น้องครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ วันนี้หันเข้ามาเมืองงัวครับพี่น้องครับเป็นงัวสายพันธุ์ไหนรูปแบบใด เทียนยืนอยู่นี่เป็น งัวลูกกระทบบามันครับพี่น้องครับนี่ครับ หูกับบ่เลยป่าหรอกครับพี่น้องครับหูกำอยู่ครับ เป็นงัวโบดครบเครื่องอายุหกเดือน มีตำหนิซี่โครงข้างสุดหนึ่งซี่ด้วยครับพี่น้องครับแต่ก็บ่มีผลหยังต่อการสืบพันธุ์ต่อการได้ลูกได้เต้าครับพี่น้องครับ นี่ครับผมขายในราคา แปดพันห้าร้อย บาทครับพี่น้องครับขายถือๆกันไปเลยครับพี่น้องครับ ถ้าแม่น อ่าเราดูข้างบ่สุดนี่ก็สิ ขายราคานี่บ่ได้ครับพี่น้องครับอันนี้ก็บอกกันตามเนื้อผ้าเนาะครับพี่น้องครับเกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบนี่ครับแม่เพิ่นครับ แม่ใหญ่ครับ นี่ครับผมสิเอาแม่เพิ่นไว้ขุน ผมสิขายลูกเพิ่นออกครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองชัดๆครับพี่น้อง แค่แปดพันห้าร้อยบาทนะครับส่งฟรีให้ร้อยกิโลครับ ท่านใดอยากได้งัวพันใหญ่แต่ว่าทุนหน่อยก็ลองพิจารณาเมืองเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ อายุหกเดือนครับเนื้อหนังดีบดครบเครื่องครับ แข้งขาใหญ่ดีครับพี่น้องครับ คือว่างัวเป็นตาใหญ่ไปหนาครับพี่น้องครับ นี่ครับเรากับห่างนมเลยเด้อครับพี่น้องครับ ห่างนม นี่ครับเอาไปบ่ห้องหาแม่เถอะครับ เป็นงัวเชียงเชียงอยู่ครับพี่น้อง ครับเปิดแบงค์ให้ตะลูกครับ เดี๋ยวเสียแม่ไว้ละคุณครับพี่น้องครับ มึงจะจัดแม่ใหญ่ครับพี่น้องครับแม่สูงร้อยห้าสิบบุญครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับแปดพันห้าร้อยบาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีร้อยกิโลฝากเบอร์ทีนึงครับศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ เห็นชัดๆครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรมาครับ เป็นราคาขายได้แหละครับพี่น้องครับ ขายเบียดเนี่ยนะครับพี่น้องครับให้เข้าใจคำว่าเบียดเนี่ยครับพี่น้องครับ แม่นเอาไปส่งเฉียงกับสูสีกับราราคาที่ขายครับพี่น้องบอกเลยครับพอผมมีเฉียงประจำส่งอยู่ครับ แต่ว่ามันเป็นตัวแม่เพื่อ พี่น้องอยากได้ไปเลี้ยงถ้ามีผู้ไปเลี้ยงก็ที่ พิจารณาไปอีกแบบหนึ่งครับพี่น้องครับ ไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ได้สบายครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ